สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนเนาะ
อยากชมบ่
แรงนอนแท้
มือ
ฮะ ตอบไม่ดูฮะ บอก แรงนอนใส่นะ
มุ
บุฮู คือบอกว่าบุฮู บ่เห็นมันเป็นแหละ
เดี๋ยว
จังแล้ว
ป้าถามตรงๆเป็นยังโตจังบ่อยากมานอนเพื่อนนะ ฮะ
เป็นยัง
เป็นนะ
คือบ่นอน
พ่อทัดก็มีหยังก็มีแต่บัดนี้ก็เป็นหยังโตคือบ่นอน ป้าอยากรู้ว่าเป็นหยัง ตอบตรงๆเลย นี่เฮ็ดเออเลอได้โอ๊ย
อืม
คนใหญ่นั่นแห้งไง
เฮ็ดเป็น
ใหญ่ป่านนี้เจ้ายังบ่จักอยู่
เฮ็ดเป็นคนเออ แม่นบ่ เป็นหยังสั่งแม่
ช่างแม่บ่ บ่ตรงๆเป็นหยังสะคือบ่อยากมานอนสะ
บ่จัก
เมื่อกี้ว่าบ่มีโทรทัศน์มีโทรทัศน์แต่ก็คือเก่า
อืม
เมื่อกี้บ่ลูก
มีโทรทัศน์
แม่ผู้เดียวนึงก็ยังบ่มานอนนำ
เป็นจริง
ยังได้คือบ่อยากมานอนนำแม่ลูกอะ หืม
ไม่เล่นเกมบ่ ไม่เล่นเกมคักบ่
บ่อยากบ่ได้นะมึงเสืออ้ายนะเดี๋ยวจังมึงเดี๋ยวจังมึง
กินแม่มก่อน
กินแม่มก่อน มึงเสืออ้ายบ่
มันไม่เล่นเกมคักบ่ มันนอนไหมอะ ฮะ ไปยังเหรอ
อะไร
คือบอกนะค่ะคือบอกว่าค่ะ ฮะ
แน่น้ำลูกละน้ำ
เบิ่งแน่ส่ง ปตะกบอยู่
ปีหน้าเจ้าก็เปลี่ยนเสียงปากว่าว่าว่าเจ้าก็บ่กล้าลงโรงเรียนนะ
อืม
ปีหน้า
จะกินแล้วไปเอาปื้มน้ำมาให้แม่เด้อลูก ปื้มกอไก่อะ
อะไรไปอ่ะ
อืมไปเอาให้แม่ค่ะ
ไปเอามาให้แม่เจ้าก่อน
เจ้าสิมานอนเทือนบ่นี่ หืม
มานอนเฮือนเด้อ เด้อ ฟังความป้าแหน่ป้าบอก
บ่เจ้าสิมาบ่
เดี๋ยวเจ้าเมื่อเมื่อนอนพูดบ่
หืม มานอนพุ่นบ่
บ่รู้ละ
มันเป็นอะไรคือสิบ่าบ่ฮู้เดี๋ยวนี้
เนาะ
บ่หรอก มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
คือจังหวัดยังอยู่ติ
อืมคือจังว่าใหญ่อยู่คือจังบ่จักลูกล่ะ
ว่านอนพุ่นก็ว่านอนพุ่นเออนอนพี่ก็ว่านอนพี่ แต่ก็คือสิฮู้ดีนะว่าแม่เว้าแนวใด แต่ปุ๊บกอไก่ไหมให้แม่เนาะ
บานอยู่มาชม
โลหนึ่งสี่สิบได้ อันเอ่ยอันปูนา
อาจนเมื่อยเหรอ
น้องก็หลานรับอีกแล้วเนี่ย
ยังอยู่
ถ่ายเมื่อกี้นี่จนชิแล้วเลยพี่น้องเลย
แม่น ขึ้นทางนี้เด้อ ใหญ่เชื่อ
น้ำก็คือเปิดอึดน้ำอาบนี่
ถึง
เฮ็ดเจ้าอาบน้ำบอก
อาบน้ำน้ำจบเจือกว่าลูกเอ้ย
มันคิวมันกุ้ม
ใส่เสื้องามดูสิ
อืม
เสือราคาแพงอยู่ชื่อไอ้ที่
<laughs> ถ่ายที่กระเดกระเดเยอะจังเลย เฮ้ยเหล็ดนมอ่ะ งามงาม
เรายังเฮ็ดนี่กัน
อืม
เออมายังเฮ็ด น้องไอ้ทิดเอ้ย
แม่นเหรอ
น่าน่า น่า
ยัง ยังเมื่อกี้น่ะ ว่าดอก ไม่ได้กันจักดีบอก หืม
กินทั้งบ้านระเบิดดิ
อืม ตัวก็ได้
เอาไหมเฮ้ย หาอาบน้ำไหมลูกเอ้ย
อาบน้ำไหมเหมือน
เอาส่งเสื้อมาให้แม่ตัวตบให้ปั้นให้ มีได้ปืน ไปทำได้
เหมือนนักเจ้าของเนี่ย
บ่มามันสิล็อกประตูได้ ไปเลย หอม
หาบอกข้างเนี่ย
เพิ่นนึกว่าลูกเพิ่นพัง
มันในย่างไปเลยดิ
เดี๋ยว ว้าวตกมา
เอาเดี๋ยวคุกมันจุ่มไหมไม่จอยเบิดได้โลหนึ่ง พอบุญพี่ยังมาแล้ว อีนางเอ้ยอีนางเอ้ยอยู่ ลูกก็เย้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 บ่เอ้ยบ่ อีนางเอ้ยบ่
ไอ้นางเอ้ย วาย
บ่ได้กินเลย
อะจือ
เฮ็ดจูดูอยู่
วายคายทีมเลยนาง
ของแพงลูกอะ
ฮะ
กินกินลูกอะ
บ่ อุ้ยหาเจ็บ วายวาย อะวายวายวาย อีละ เห็นยังนะ ยังนะเดี๋ยวน้ำแม่จอยบ่นะ วัด อู้ยุงไงวัดยุงไงวัด มา เอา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  เอาจุยอาจารย์ ไปเบิ่งหนังน้ำอาบ่ อังกอร์น้ำอาบ่ อังกอร์ว่ะเฮ้ย อะ จุ ว้ายเดี๋ยวนี้ดันหยอกบริยากได้เดี๋ยวนี้นะ บอก
อยากให้ยกอยากให้ยก
ฮะ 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 ฮะเบิดเท่านั้น ฮะ ฮะ
มาพริกไปตำมะฮุ่งเนาะ
อืม
แซ่บแล้วพริกแกง
เอาปื้มกันมาเลย
แล้วกัน
อะจืออีหละอ่านว่าอ่านอ่านสือบ่ อ่านสือ อย่าทำนะดีวะมักอยู่แล้วนี่เห็นดอกหือ อ่ะอ่านอ่านอ่านหนังสือนี่ เพื่ออ่าอ่านเบิด อ่ายังจำบ่ได้เลยนี่ ที่อาเรียนมาตั้งโดนตั้งนานได้แค่แค่นี้บ่ <laughs> ตัวหลักมันอยู่นี่ <laughs> ตัวหลักมันอยู่นี่ อันที่ได้นะได้แค่นี้ <laughs> ตัวหลักมันอยู่นี่ ใช่ไหม หึ อุ้ยผมนี่เนาะผมนี่เนาะ ยามเบิ่งยามเบิ่งเขาเบิ่งแน่แท้เบิ่งแม่จอยบ่ หึ
ต่อไปเลย
เอ้าเอ้าเอ้าหึ เบิ่งยัง หึอย่างกระติ้วหัดเอาติ มันมีเลนกล้องพร้อมได้เฮ้ย เพราะอันนี้นะ ฮะ เตียงเตียงอันติดบล็อกแข้งนึง เลนกล้อง
ยืมกล่อง
อืม สี่ร้อยพุ่น
อันบริติดก็ มีบ่ รูปของปัน มันกล่องมันลายบ่แหละ
อัน แต่อันนี้นะ ติดเท่าไหร่วะ ทั้งติดทั้งอันเสือมันนี่เสือมันมีเลนกล้องอยู่ล่างไหม เมียงลูก โอ้ไปมันไปไม่ได้นะเอ้ย อืม เอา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 ไปลงนางปะ อังดอยอ่ะพูดพูดมึงตีก้นมากันหึหึ หึไปแล้วพูด หาไม่กวาดบ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปละ เอาพี่ มาหาทองดิ หา
เด้งดึงเด้งดึง
เต้นมาเต้นหาทองมาไป
ดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะจึงจึงเด้อฮะ
ใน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 
หน่อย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  หน่อยหน่อยหน่อยอุ้ยอุ้ย ออกมาเป็นคู่ปะจ๊ะนะ
ในใน
ฮะ
ใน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 
มาลูก
ในใน
วาดเอ้ย วาดหล่าน้อยเอ้ย
ตะติงติงติงตะติงติง
อืมนี่นะ นะเล่นแพ้ละ หืม เบิ่ง อุ้ย อุ้ย อ้าวโผดโผ
จอเจ้าคนเจ้าคนนอนน้องก็ไม่สีอาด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 าเด้
สิบ่อีหลาเฮ็ดสิบ่ ฮะ เฮ้ย เอ้ยไปเบิ่งนางปะ เบิ่งนางเฮือนอาบ่ เอ้ย เบิ่งบ่อีหลาเบิ่งบ่ หืม เออ นี่อ่านถือดิ เอ้ยเบิ่ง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 
อ่าเนี่ยเอาถ้าอยากได้นี่เอา นี่นี่นี่แม่จะเอาให้นี่เอาเครียดมันไปก่อนไอ้โพนเนี่ยเอา เอา นี่ ปัดเอ้ย ยิงผ้า
เอาวะนี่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  นี่ น่ะ น่าเป็นเหตุเลย อาจะอา อาจะ อาโทรศัพท์โทรคนนี้
โทรหาพ่อไหม
โทรหาพ่อบุญด้วย ฮัลโหล เฮ้ยปอมเฮ้ยตีจักบาทใช่บ่ เอ้าเอ้า อุ้ย คุณน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อืมคนเดียว
เจ้านะลูกคนนั่งเนาะ
เอ้าเอ้าเอ้า นี่เด้นี่เอาให้แล้วนี่เอา เอา เอาให้แล้วเด้ ฮะ
เฮ้ยแม่เฮ้ยเฮ้ยแม่รถก่อน
ฮะ มาหรอก ผมพอนี่จนยาวนี่ก็ปิด นี่เด้อาก็เอาให้เลยเด้นี่ อ่ะ อ่ะ <laughs> วิ่ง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 นี่เด้
อุ้มลูกเล่นตัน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 
หัวบ่
หัวหยุ่งหัวยองเล่นตันเล่นตัน
หัวบ่
ติดใจอะ
อุ้มลาเล่นเต้นเล่นเต้นอันนี้ วัด งานการไม่ทำเล่นแต่ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่น เอ้าเสียงรถไม่ใช่เอ้า ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวไง ใช่
หายละ
ใช่ ใช่ ไปเร็วพาไปเร็ว อู้อู้ ใช่ มันไปทางไหนลูก เฮ้ยอ่าโทรศัพท์เนี่ย เอาป่ะนี่ เมา เมาอ่ะให้ ฮัลโหล เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
ถึงเรื่อง ฮัลโหล ฮวุนเออ เอา ฮัลโหลฮวุนเออ เอาเอา เอา เอาเมา เมา มาเอาสิจ้า อ่ะ อ่ะ เอาเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้น โอมลูกเล่นเต้นเล่นเต้นพ่อพ่อ มาอ่านให้ฟังแม่นี่
แล้ว
อันนี้
<laughs>
อักอ่างอีกอีกนี่
อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยสไลด์
สระอักสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุ
คอยในครัวโอ้ย คอยกระดุดพระสิพังทัน
อ๋อ
สระอักสระอาสระอีกสระอีสระอึกสระอือ
อันนี้สระอะ
อืม
สระอะ
อืม
สระอีกสระอีก สระอึกสระอือ
อืม
สระอุ
อืม
สระอุ สระเอกบ่
อืม
สระเอกสระเอก
สระเอก
สระเอกสระเอกเอ้ายัง สระเอกสระเอกฮอดสระ
สระ
สระ สระเอกสระเอกนี่แหละ
สระเอกสระเอกสระเอก
สระเอก
อืม
ยัง เอาลูกอีนายอันนี้ เอาโจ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  อยากได้ตัวนี้เอาฉัน เอาฉัน <laughs> โอ้ยไม่ให้หลานคอยอันนี้โอ้ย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 ตอแหลแท้อันนี้เออตื้อตื้อตื้อเอาอ่ะฮัลโหลอ่ะฮัลโหลโทรหาพ่อบุญนะฮัลโหล พ่อบุญอยู่ซ้าย วัฒนากินฮอดแห้งแห้งเด้อเบิ่งหน้ามาเบิ่งหน้าแน่อุ้ยเอ้ย ฮัลโหล ตู้จอยบ่ ตู้จอยบ่โอ้ยตู้จอยโอ้ยตู้จอยไปแล้ว อืมงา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 มลูกโอ้ยเธอหาตู้จอยบ่อีหละเธอหาตู้จอยบ่ลูกบ่ ตู้จอยเอ้ยเอ้ยจืออ่ะไปหาแม่จอยจ้ะบ่โทรหาตู้จอยก็ไปหาแม่จอยไว้ อืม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  ผู้แม่จอยอยู่ผู้ พูดแม่จอย
มาลงมา ขึ้นบ่มาลงมา มาแม่สิอุ้มอยู่มา
อ่านสิอ่านสิอ่านหนังสือนี่
ฮะ ฮะ จานเขียนนะโอเค
สระอย่างนะลืมแล้ว
สระอา
โอ้
สระอักสระอา
ย
อืม
สระอิกสระอีก
ไข่
สระอึกสระอึกบ่
อืม
อันนี้สระอุกสระอูกอันนี้
สระเอกสระเอก
สระเอ็กสระเอก
ตัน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 
อืม
สระเอ็ก
ตันตัน
อืม
สระเอ
อืม อกโอ
สระอกสระโอแม่นบ่
อืม
สระอกสระโอ อันนี้
ออกออก
สระออกสระออก
อืม เอิกเอิก
สระเอิกสระเอิก
อืม
เอ๊ะ
เอียกเอียก
เอ๊ะเอ๊ะ
สระเอียกสระเอียก
อวกอวก
วกอวก
อืม
เอือกเอือกบ่
อืม
วกอวก
เอิกเอิก
เอียกเอียก
อวกอวกเอียกเอียก
วกอวกเอียกเอียกอันนี้
โอ้ยหนูขี่ใส่หัวแม่จ้อย
อังอางอิงอิง
อัง
อาง
อัง
อาง
อ่าง
อิงอิง
อิงอิง
อุง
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 อืม
ไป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 อาบน้ำไป
โอ้ย
อุงอุง อึง อึง
อึง อึงอึง
อืมอุงอุง
อุงอุง
เองเอง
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 อวง องององ
อง ององ
อืม ออกออก
ออกออก
เอิกเอิก
เอิกเอิกบ่ อันนี้ยัง
หยังวะ
เอียกเอียกบ่
ผมจะเห็นเขาลงเลย อังอัง เองเองอิงเอียง
ตายเหรอวะ
อิงเอียง